สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะครับสอนการติดตั้ง Tailwind CSS นะครับกับ React นะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้สร้าง React Project ขึ้นมาใหม่อันนึงนะครับก็ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งนะครับ Tailwind กันนะครับก็ให้เราไปที่เว็บ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะจากนั้นนะครับเรานะครับให้แน่ใจว่าเราเลือกที่ using Vite ตรงนี้นะครับจากนั้นก็นะครับมาทำการไฮไลท์คำสั่งพวกนี้ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะ copy นะครับเพื่อติดตั้ง Tailwind นะครับแล้วก็กลับไปที่ตัว React Project ของเราที่อยู่ใน VS Code นะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถกดที่แท็บ ตรงนี้นะครับ เปิด Terminal อีกแท็บหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็จะวางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ Enter ไปเพื่อทำการติดตั้ง Tailwind นะครับลงในโปรเจกต์ของเรา เอาล่ะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังมีขั้นตอนอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้ Tailwind สามารถใช้งานได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของ src folder ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เรากลับไปที่ตรงนี้นะครับ เรามาทำ step ถัดมา step ถัดมานะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับไปนำโค้ดตรงนี้นะครับไป import Tailwind นะครับที่ vite config นะครับ แล้วก็ไปที่ vite config นะครับ ตอนนี้เราใช้เป็น js อยู่นะครับ ถ้าเราใช้เป็น ts นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น .ts นะ หลังจากนั้นนะครับก็เอามาวางต่อท้ายเป็นบรรทัดที่ 3 ต่อจาก import React ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ copy ตรงนี้ครับ Tailwind CSS ตรงนี้นะครับมาต่อกับ React ตรงนี้นะครับ comma คั่นแล้วก็ใส่ เครื่องหมายนะครับวงเล็บแบบนี้ แล้วก็ save นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดไปได้เลยนะ ถัดมานะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับ copy นะครับตรงนี้แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในจุดที่เป็น global CSS นะครับในโปรเจกต์ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี index.css นะครับไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลบไฟล์ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้เราคลิกขวาที่ src ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ new file จากนั้นผมจะตั้งชื่อว่า styles.css นะครับ แล้วก็นำโค้ดนะครับที่เราได้มานะครับ import ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ save แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ main.jsx ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องลบในส่วนของ import ตรงนี้ไปด้วยเพราะว่าเราลบไฟล์เขาไปแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของแอป ตรงนี้นะครับ .css เดี๋ยวผมจะลบออกไปด้วยนะ แล้วก็ app.jsx ตัวนี้ก็ ลบ ตอนที่ import ไปด้วยเช่นกันนะ เอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนถัดมา ขั้นตอนถัดมานะครับบอกว่าให้เรานะครับ npm นะครับ run dev นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีการ run อยู่แล้วนะ ดังนั้นขั้นตอนนี้เราก็ข้ามนะ แล้วก็ถัดมานะครับเขาบอกว่าให้เรานำนะครับในส่วนของบรรทัดนี้นะครับไปไว้ที่หน้า index นะครับ ก็ให้เรา copy นะฮะ copy ก่อน แล้วก็ไปที่ index.html นะ แล้วก็เอามาวางนะครับ ต่อท้ายจาก title ตรงนี้เลยนะครับ ให้แน่ใจนะครับว่าอยู่ใน head ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ save หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใช้งานในส่วนของ Tailwind ได้แล้วนะ แต่ว่าเราจะนะครับไม่ได้ใช้งานในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ app component นะ ตอนนี้นะครับให้เราทำการวางไว้แบบนี้นะครับ มาบรรทัดนี้ต้องมีนะฮะ เสร็จแล้วก็ save แล้วก็กากบาทปิดไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ app.jsx ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับสร้าง component ขึ้นมาใหม่นะ ก็ทำการลบทุกอย่างออกไปนะครับ แล้วก็ได้ component ขึ้นมาใหม่แล้วนะ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น h1 นะครับ แล้วก็ใส่ class name เข้าไปครับ เพื่อใช้ utility class ของ Tailwind นะครับ เพื่อทดสอบให้ดู ผมก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ข้อความนะครับ text นะครับ teal 500 นะ แล้วก็ save นะครับ อันนี้ครับ เราก็จะได้เป็นนะครับข้อความ อาจจะเล็กนิดนึงนะครับขยายให้ดูนะครับ นี่ครับ เราได้เป็นแอปมาแบบนี้ เราอาจจะนะครับเพิ่มอย่างอื่นไปด้วยนะครับ อย่างเช่นฟอนต์นะครับ bold นี่ก็จะมีความหนามากขึ้นนะครับ โอเคครับ แล้วก็การปรับแต่งนะครับ global CSS ตรงนี้ครับ เราสามารถใช้ Tailwind ได้นะครับ โดยการใช้นะครับ assign นะครับ แล้วก็ apply แบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ก่อนที่เรานะครับจะใส่ assign แล้วก็ apply แบบนี้นะครับ เราก็ต้องนะครับใส่ selector ก่อนนะ อย่างเช่นเราต้องการทำให้ h1 ทั้งหมดนะครับในแอปพลิเคชันของเรานะครับ มีการใช้สไตล์นี้นะครับ แล้วก็นำตรงนี้ไปใส่นะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมเอาตัวนะครับ text teal 500 แล้วก็ font bold ตัวนี้มา cut แล้วก็เอามาวางตัวนี้ต่อท้ายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ save สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมลบคลาส ของ h1 ตัวนี้ออกไปนะครับ เหลือแต่ h1 tag อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ save นี่ครับ เราก็ยังได้สไตล์สีเขียวแล้วก็ตัวหนาอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีการกำหนดนะครับ CSS นะครับแบบ global โดยการใช้ Tailwind แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นะครับ เป็นวิธีการติดตั้ง Tailwind นะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ